Starkware ครับ commit to open source in Magic Wand Starknet Prover ข่าวนี้มันมีความสำคัญยังไงอ่ะเดี๋ยววิเคราะห์ให้ฟังนะฮะ Starkware เนี่ยเป็นบริษัทที่เก่งเรื่อง Roll Up มาตลอด ย้ำนะ ถ้าใครฟังคลิป IMX หรือ Immutable X ผมหรือ DYDX ผมมี mention ชื่อนี้อยู่บ่อยครั้งนะ แล้วก็อยู่ในคลังความรู้นะ ถ้าใครยังไม่เคยฟังไปฟังได้นะครับ มันค่อนข้างครบถ้วนแล้วก็มีความสำคัญอยู่นะฮะ อยู่ในคลังความรู้อะไอ้คลังความรู้อะฟังได้เกือบทุกอันอะโอเคหมดเลยนะฮะก็อะไรที่มันโอเคโอเค ผมก็จะไปยัดไว้ในนั้นนะฮะStarkware เนี่ยเก่งเรื่องพวก roll up อ่ะนึกภาพตามนะฮะ roll up เนี่ยได้ชื่อว่าแบบแพ็คได้เก่งนะ roll up เราบอกแล้วไง roll up คือการแพ็คกระเป๋าแพ็คได้เยอะก็ได้เปรียบนะเราแพ็คกระเป๋าเดินทางได้เยอะเราก็ใส่ของไปได้เยอะไงหิ้วหนึ่งกระเป๋าเหมือนกัน แต่ฉันเอาของไปได้เยอะกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย Starkware มีเสน่ห์ทางด้านนี้มากนะ โดยใช้ไอ้ระบบ Stark อะไรต่างๆนะครับ จะเป็นอีกระบบหนึ่งที่ไม่ตรงกับ Matic Matic ก็จะใช้อีกแบบ Matic ไป take over อีกบริษัทหนึ่งใช้ Snark เนาะ แต่ว่ามันก็เป็น roll up เหมือนกัน ZK roll up เหมือนกัน แต่ ZK roll up เนี่ยมันก็จะมีเทคนิคที่มันแตกต่างกันนะมันมี key มันมี secret บางอย่าง behind นะอยู่ข้างในของ Starkware และ Starkware ใช้ตรงเนี้ยประสบความสำเร็จมากนะครับ คือเขาเจ๋งตรงนี้มาก แล้วพอเขาไปรวมตัวไป cooperate นะไป joint venture กับImmutable ก็เกิดเป็นโปรเจกต์ชื่อ Immutable X ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่าง Immutable และ Starkware นะ IMX นั่นแหละ คือเหรียญที่ไป scale up NFT ของเกมนะฮะของ Layer 2นะเป็นเหรียญแรกประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น IMX ก็จึงมีเทคโนโลยี Starkware ฝังอยู่ข้างใน Starkware เนี่ยตอนนี้มีแผนที่จะเปิดความลับของเขานะออกมาเป็น Open Source นี่นะครับ Starkware announced plan to open source its เนี่ยเห็นไหม property Starknet Prover นะครับ under Apache 2 นะครับ license 2.0 license ก็น่าสนใจก็คือมีการเปิดจะมีเปิดไอตัวนี้ออกมาเนี่ยให้สาธารณชนรับรู้นะแล้วก็คล้ายๆเป็น Open Source แล้วก็จะมีคนมาพัฒนาต่ออะไรก็ว่าไปนะครับมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยความลับก็อาจจะไม่ลับอีกต่อไปเดี๋ยวอาจจะมีคนคิดได้นะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เปิดมาแล้วก็เป็น community แล้วก็ช่วยพัฒนาต่อไปเพื่อเอาไปสู้กับอีกค่ายหนึ่ง อะไรแบบนี้นะครับ This prover crucial engine Starkware used to roll up hundreds of thousands of transactions นะครับไอ key ตรงนี้คือใช้ในการ roll up transaction จำนวนมหาศาลนะครับ 100,000 นะระดับหลักแสนแสน transaction เนี่ย compress เข้าไปใน tiny นะ photographic proof นะก็แพ็คอยู่ใน roll up ชิ้นเดียวในบล็อกเดียวแล้วเอาไปเขียนใน Ethereum นะอันนี้คือสิ่งที่ Starkware ทำ มีการจะเปิดเผยออกมานะสำหรับผมมองว่าเป็นไง มองว่าเป็นข่าวดี พอเปิดปั๊บเนี่ยมันก็จะมีคนที่ชอบก็ไปใช้ต่อ มันก็จะเกิด Network Effect แล้วก็มันก็จะพัฒนาต่อไป คือ Starkware เริ่มต้นได้ดีแล้ว แต่ว่าถ้าจะพัฒนาต่อเนี่ย หัวเดียวกระเทียมลีบมันคิดยากนะ หรือ engineer ข้างในบริษัทอย่างเดียวมันไม่พอ มันอาจจะต้องเรียก dev ทั่วโลกมาช่วยกันดู แล้วก็ช่วยกันอัดช่วยกันเขียนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีตัว Starkware เนี่ยโตขึ้นไปอีกหรือเปล่า อันนี้คืออยากจะบอกว่าจากข่าวนี้มันก็อาจจะมีผลนะ ทีนี้ถ้ามันโตขึ้นไปอีก วิเคราะห์ต่อ อันนี้ก็จะเริ่มกาวละ <laughs> เพื่อนๆชอบโหมดกาวใช่ไหมโอเค <laughs> ทีนี้ถ้ามันโตขึ้นไปอีก มันจะเกิดอะไรขึ้นนะเพื่อนๆ มันก็จะไปมีผลกับสิ่งที่ Starkware เคยไปร่วมมือด้วยนะ อันนี้ เราก็คิดต่อไปเนาะ ถ้าเราจะลงทุนใช่ไหม มันมีอะไรเมื่อกี้ผมพูดไป1เหรียญละ Immutable X ใช่ไหม IMX ก็จะมีผล Starkware ไปทำอะไรกับใครอีก ไปทำกับ Sorare นะไอ้การ์ดเกม การ์ดนักฟุตบอลน่ะ ไอ้การ์ดพลังนักฟุตบอลทั้งหลาย Sorare แต่ว่ามันจะอยู่ในบล็อกเชนนะ ไอ้ตัวเนี้ยก็ Starkware ก็ไปทำ และไอ้ตัวที่3ฮะ DYDX นั่นเองนะ DYDX ก็ใช้เทคโนโลยี Starkware เข้าไปช่วยนะในการ roll up ไอ้ตัว exchange การทำซื้อขายเทรดต่างๆเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย แถวๆเนี้ยก็น่าสนใจนะถ้า Starkware มา แล้วก็ Starkware มีเสน่ห์ในการ roll up อยู่แล้วนะที่ไม่เหมือนใคร ส่วนตัว เราไม่รู้หรอกเพราะว่ามันยังปิดอยู่นะ เดี๋ยวพอมันเปิดออกมาเราก็จะรู้เอง ส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างดูดีนะเขาแพ็คได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ถ้าเทียบกับฝั่ง Matic อ่ะ ฝั่ง Matic ผมเห็น adoption แต่ฝั่งเขาเรียกว่าอะไรฝั่งแบบ เดี๋ยวนักลงทุน mainstream จะมาลงนู่นนี่นั่นเพิ่มนะ แต่ว่าผมไม่ได้ยินข่าวเรื่องของการพัฒนาตัวโค้ดแบบอย่างจริงจังว่า มันเจ๋งกว่าที่อื่นยังไงนะ ZK Rollup ที่อื่นเป็นอย่างเจ๋งกว่ายังไง แต่ว่าของ Starkware เนี่ยชัดนะเขาก็ สื่อเรื่องนี้มาโดยตลอดนะว่า ZK ของเขาเนี่ยทีเด็ดเลยนะครับ แล้วถ้าใครไปอ่านลึกๆจะรู้เลยว่าอย่างไอตัว NFT IMX เนี่ยสามารถใส่หมวกไปจุ๊บไปตัวหนึ่งเนี่ยไอ NFT เนี่ยสามารถไปเล่นข้ามเกมได้เลย ไปนู่นนี่นั่นในเกมอื่นได้เหมือนกันนะครับ น่าสนใจนะก็เรียกว่า seamlessly แล้วกันสำหรับ Starkware นะหรือ IMX นั่นเอง งั้น IMX ครับ ให้มาดูราคานิดนึงก็ ขึ้นมาหมดทุกเหรียญนะที่เมื่อกี้พูดมาทั้งหมดนะก็ถ้าเราอยู่ย้อนไปตรง 7 วันย้อนหลังเนี่ยภาพรวมก็ IMX ก็ขึ้นมา เยอะอยู่นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นเขาเรียกอะไรดี DYDX นี่ก็ขึ้นนะ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะย่ออยู่ก็จริง แต่ว่าย้อนหลังไป 7 วันเนี่ย1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ภาพก็ขึ้นแบบเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไปอีก รัวๆหรือเปล่านะอันนี้คือ AI นะเพื่อนๆ